บังเอียดบอกทุกคนแล้วนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นเลยไหม นี่บังเอียดไม่ได้หลอกเห็นไหมมีจริงเห็นไหม นี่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  นี่นี่ เจอแล้วนี่ นี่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  เห็นเลยไหมทุกคนนี่มีจริงเห็นไหมนี่ สามตัวเลยนะ เดี๋ยวหาว่าบังเอียดหลอนเรานี่นี่นี่
Sorry ass D J.
โยซับสวัสดีครับวันนี้คืออยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้บังเอียดแต่งตัวหล่อมากเลยทุกคนเพราะบังเอียดเดินทางมาไกลมากตอนนี้บังเอียดมาที่จังหวัดภูเก็ต ได้ข่าวว่าจังหวัดภูเก็ตนี่คือปลากัดนี่คือตัวใหญ่มากและเป็นปลากัดทะเลปลากัดน้ำเค็มฉะนั้นบังเอียดต้องเดินทางมาถึงที่นี่และมาดูนี่ทุกคนเห็นเขาบอกว่าภูเก็ตอควาเรียมทุกคนดูมันใหญ่มาก ใหญ่มากแล้วบังเอียดก็อยู่ติดกับทะเลตอนนี้ นนฝั่งโน้นจะเป็นทะเลทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะพาทุกคนเข้าไปอยู่ข้างในทุกคน ว่าจะเจอปลากัดทะเลหรือเปล่านะครับแหล่งนี้เนี่ยก็เขียนว่า แป๊บหนึ่งนะก็เขียนว่าสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำภูเก็ตเหมือนว่าน่าจะมีปลากัดยักษ์แน่นอนทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าจะมีปลากัดยักษ์เหมือนที่เหมือนขี้โม้ไหมทุกคนไปนี่ทุกคน เหมือนมาเจอปั๊บก็จะเจอแบบนี้เลยทุกคนเนี่ยหน้าป้ายมันก็จะมีปลากัดจีนปลากัดมาเลปลากัดหม้อปลากัดไทยปลากัด โอ้ขาเขียวดำปืด อีสานก็มีทุกคนดูปลากัดอีสานเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไป ว่าจะเจอกับปลากัดโอ้ยทุกคน นี่ คุณเราเจอปลากัดยักษ์ นี่ทุกคน ซากของปลากัดยักษ์อือหือไม่ตายเถอะ ไม่ใช่ผมเนี่ยนี่เป็นซากของปลาวาฬนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปลากัดอ่า ปลากัดสีทองนะครับแล้วก็ปลากัดสีฉลามไม่ใช่ผมเนี่ยรอนเด็ก นี่ทุกคน นี่แล้วก็เราก็เจอกับปลากัดปลาดาว ปลากัดดาวทุกคน เกินไปผมเนี่ยไม่ใช่ดอกเด็กก็ดาวแล้วเราก็ซื้อตั๋วที่นี่นะทุกคน ซื้อตั๋วที่นี่เหมือนซื้อเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยทุกคนเราเจอซากอีกแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นซากปลากัดหม้อไทยนะ ซากปลากัดหม้อมาเลยนะมึงเห็นว่านะ เดี๋ยวมึงจะพาเข้าไปดูข้างในไปเดี๋ยวตัดแว่นก่อนเดี๋ยวแล้วไม่เห็น นี่ทุกคน นี่เข้ามาเราเจอผู้ สำรวจละสำรวจประกอบการนะทุกคนแล้วก็เซ็นชื่อ เข้ามาเลยทุกคน นี่ทุกคนอือ อือ นี่ทุกคน นี่ทุกคน ปลากัดยักษ์หรือเปล่านี่ตัวนี้ ไอ้ตายเถอะนี่เติบมากทุกคนนี้ อือดำปืดเลยทุกคนตัวนี้ดำปืดเลย น่าจะเป็นปลากัดยักษ์ทุกคน มองเห็นไหม โอ้โหทุกคนมันเจอเดียว นี่ทุกคน โอ้โห โอ้โหปลากัดเผือกก็มีทุกคน นี่ปลากัดเผือก ถ้าเงียให้ข้อมูลผิดขอโทษด้วยนะมันเป็นคอนเทนต์ทุกคน โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นปลากัดเผือกแล้วก็ปลากัดยักษ์ดำปืดอือสวยมากทุกคนดู โอ้โห ยังสวย จริงเป้งไปเลย มึงเห็นมารอบนี้มึงเห็นไม่ต้องจับเลยนะทุกคนคือมึงเห็นมารอบนี้ไม่ต้องจับเลยนะหู คือเขาจับไว้ให้แล้วโอ้โหทุกคนนี่ นี่ทุกคนนี่นี่ทุกคน อาหารชัดชัดทุกคนตัวนี้โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มากเดี๋ยวมึงจะพาไปดูตัวอื่นๆนะเพราะว่ามันมีเยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวไปไปดูกัน นี่ทุกคน นี่ทุกคนสวยไหมโอ้โหนี่ทุกคน สีสวยมาก ตรงนี้ก็น่าจะเป็นปลากัดแฟนซี อือปลากัดแฟนซีแน่นอนทุกคนดู ปลากัดแฟนซี ซึ่งสีสันสวยงาม หรือว่าปลากัดหม้อ โอ้ทุกคนไม่เห็นจื้อ โอ้ยเดี๋ยวปลากัดมาเลยทุกคน นี่ ปลากัดมาเลย สวยนะ โอ้ยกระดงแดงเลยตัวนี้ทุกคน อือนี่ทุกคนมึงจะเจอปลากัด ปลากัดอะไรนี้ ไม่ใช่ปลากัดแล้วมึงเห็นเออเนี่ย นี่ปลาทอง มันไม้เฮ้ยทำไมมันไม่มีหางทุกคนตัวนี้มันไม่มีหาง เฮ้ย มันไม่มีหาง ปลาอะไรทุกคนไม่มีหาง ทุกคน ปลาอะไรไม่มีหาง ใครรู้คอมเมนต์มาทีแต่ตัวนี้มีนะ ตัวนี้มีตัวนี้ไม่มี อุ้ยทุกคนมึงอย่าจูตัวนี้ คุณนอด คุณนี่ปลาอะไรนี่ อุ้ยอุ้ยปลาไหลไฟฟ้าหรือเปล่า ตัวนี้น่าจะเป็นปลาไหลไฟฟ้านะทุกคน ปลากัดไฟฟ้าทุกคนตัวนี้ นี่ โหดจัดตัวนี้ทุกคน ปลากัดไฟฟ้า ซึ่งมันน่ากลัวนะทุกคน เราอย่าไปเข้าใกล้มันนะ มันอาจจะมีพลังไฟฟ้าแสนโวลต์ก็ได้นะทุกคน ซึ่งน่ากลัวมาก และบางทีก็เหลือไปเห็นก่อน มันมืดนะเพราะตัวนี้คือแบบสุดยอดทุกคน สุดยอดมากเดี๋ยวนี้จะไปถ่ายไอ้ปลากัดหนวดให้ดูทุกคนมึงเจอปลากัดหนวดนี่ทุกคน ปลากัดหนวด โหยังทั้งเพบางเอียดปลากัดหนงปลากัดหนวดอะไรไม่รู้ ยังทั้งเพเลย โหดจัด นี่คนลูกของมัน นี่ก็น่าจะเป็นลูกปลากัดอ่าปลากัดใต้นะ ไม่ปลากัดใต้ก็อีสานนะทุกคน ไป เดี๋ยวไปดูข้ออื่นก่อนมีหลายข้อมาก โอ้โห ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ลูกผสม ลูกผสมหัวเชื้อแล้วตัวนี้ สวยมากทุกคนดู ข้างล่างนี้ก็จะเป็นอ่าไอพวกอ่า ปลาซิวนะทุกคนเห็นว่าน่าจะเป็นปลาซิวนะข้างล่างนี้ นี่เป็นปลาซิวโอ้โหทุกคนมึงเห็นเจอดิ นี่ทุกคน นี่ที่มึงเห็นตามมาปลากัด อันนี้ปลากัดมาลีปลากัดมาลีทุกคนนี่ นี่คุณปลากัดมาลี ปลากัดมาเลยของแท้ ของจริง ของปลอมนี่ทุกคนปลากัด ปลากัดอะไรเขาเรียกอะ ปลากัดอ่าปลากัดทะเลทุกคนอืม แต่ตรงนี้ก็จะมีลูกของมันนะ อุ้ยลูกมันอุ้ยปลาตัวใสมากทุกคน เฮ้ยมันน่าจะไม่มีกระดูกอ่ะ ตัวใสกิ้งเลยทุกคน อืม ไป ตรงนี้ลาวตรงนี้ลาวโอ้โหตรงนี้ก็น่าจะเป็นปลาอะไรเขาเรียก เออปลาอะไรก็ไม่รู้นะ อ่าทุกคนมึงเจอของดี เงียบมาหาปลากัดเจอปริญญาแล้วทุกคนปริญญาสายพันธุ์แรกนะ นี่เขาไว้คู่หนึ่งแล้วก็มึงก็เจอนี่ทุกคนของจริงทุกคนตามหามานานแล้วตัวนี้ นี่อ่าเจอแล้วเดี๋ยวตายดู นี่ทุกคนปลามังกรของจริง เงียบบอกแล้ว เงียบบอกแล้วเงียบมาหาปลากัดเจอปลามังกรของจริง ตัวเติบนี่คน ตัวเติบดูเกล็ดมันทุกคนดูเกล็ดมัน อือเกล็ดนี่หนาเทอะเลยทุกคน สวยมากเลยทุกคน มังกรทอง ที่เมียเคยหลอกน้องๆมาไปหาแล้วก็ไม่เจอกัน นี่เมียเจอแล้วทุกคน หาจนเจออ่ะทุกคน ปลามังกรทองโอ้โหสวยมากตัวนี้ อือสวยจริงนะทุกคนโอ้โห ทุกคนมันมาที่แล้ว โอ้โหมันมาที่เมียแล้ว โอ้สวยนาด สวยนาดพ่อพ่อ นี่ทุกคน ปลาเหลานี่ นี่น่าจะเป็นปลากัดอ่า แก้มขาวซึ่งไม่ใช่ปลากัดแก้มดำอือหือเอียด เฮ้ยทุกคนมีเจอได้เหลานี่ เฮ้ยปลาอะไรทุกคนเออปลาอะไร เฮ้ย เฮ้ยทุกคน มันน่าจะเป็นปลาช่อนอเมซอนไม่ใช่ และตรงเนี้ย เฮ้ยทุกคนมีเจอ สายพันธุ์ปลาไหลนี่เยอะมากนะทุกคน เยอะมากที่เมียมาเจอมาถ่ายโอ้ยนี่ของจริง นี่ทุกคนของจริง นี่ นี่ของจริง ปลากัดปากยาวทุกคนปลากัดปากยาว ทุกคน ปลากัดปากยาวอยู่นิ่งเลยนะของตัวนะ มันไม่หวยเลยอ่ะมันเป็นไม้ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นปลากัดจระเข้นะทุกคน ปากยาวมาก ดูดู ปลากัดจระเข้ สุดมากเลยทุกคน แล้วพอเราเดินมาเราก็จะเจอกับข้อมูลตรงนี้ทุกคนนี่เขาเรียกว่าเห็นไหมปลาแปลก ปลาแปลก ซึ่งปลากัดแปลกที่เขาเรียกอ่า แล้วก็จะเจอปูด้วยเพราะที่ปูทุกคน นี่แต่บางอย่างจะไม่สนใจนะบางอย่างจะสนใจตัวนี้มากกว่าอันนี้ก็จะเป็น ปลากัดพุ่งพุ้ย ข้อมูลผิดตั้งทีเลยบางอย่างนะ ที่จริงเราใช้ที่ตะเกียงตรงนี้เราก็จะรู้ข้อมูลตรงนี้ทุกคน แต่บางอย่างได้ข้อมูลที่ น่ารักน่ารักสำหรับบางอย่างนะครับ แล้วเราก็เดินมากับ แล้วเราก็จะเจอกับ เจอกับ เจอกับ ปลากัดหมดได้แล้วบางอย่าง ปลากัดหนวดไล่ลาวอ๋อ ตรงนู้นก็จะเป็นปลาพ่นน้ำ ปลาพ่นน้ำทุกคนตรงนี้โอ้โหนี่ทุกคนนี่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 อันนี้ก็จะเป็นปลากัดทะเลอีกชนิดนึงนะ โอ้โหก็กำลังให้มันสวยมากทุกคน อือหือ อย่างเยอะอะทุกคนนี่ ปลากัดเสือทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้ ทุกคน ปูดำนั้นมันมีเงี้ยไหม มันเป็นเหลือไหมตายแล้วเราไงบ้างปูดำยักษ์ โอ้ยทุกคน เฮ้ย ตรงนี้เหมือนน่าจะเอาตะกร้ามาลงไปช้อนนะทุกคนนี่ นี่ นี่ โน่ทุกคนมีตัวนี้ด้วยมีตัวนี้ด้วย ตัวนี้ไข่เต็มเลยทุกคน ของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะทุกคนอือ สวย โอ้โหแล้วเรามาพบกับปะการังทุกคน นี่สวยงามมาก สวยงามมาก อืออันนี้ก็จะเรียกว่าปลากัดอันนี้ทุกคนนะ ปลากัดลายควิกว็อกนะทุกคน ซึ่งน้องๆไม่ต้องสนใจกับคำบรรยายของเงียดนะเพราะว่าเงียดบรรยายมั่ว เงียดพาน้องๆมาดูปลานะครับที่อควาเรียมภูเก็ตนะทุกคนนี่ ซึ่งเงียดจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับปลากัดที่เงียดรู้นิดหน่อยแต่ว่ามันอาจจะไม่ตรงกับของจริงแต่ว่าก็ เพื่อความสนุกและความบันเทิงเงียดเจอโอ้โหทุกคน นี่ทุกคน ปลากัดที่เงียดเพาะไว้นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้สวยมาก อืมตู้นี้ ตู้นี้อย่างใหญ่ทุกคนดู ใหญ่มาก สวยไป ไปต่อดูไม่หมดอ่ะทุกคนเยอะมาก นี่ทุกคนมีลูกนีโม่ด้วยทุกคน ลูกปลากัดนีโม่ทุกคนอย่างสวยคนน้ำพุดเลยไหม นี่นี่ นี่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  สวยนะ เอฟ ซี ปลากัดเป็นที่ สวยนะ บังเอียดปลากัดเป็นที่เลยไม่ใช่ปลากัดนีโม่นู่ นู่ สวยนะเลย น้ำใสกิ๊กทุกคน นี่ โอ้โหมีนู้ด้วยทุกคน อะไรก็เรียกอ่า อะไรอ่ะปะการังให้มันอยู่นะทุกคนนี่นี่ สวยๆนะตัวนี้ โอ้โหทุกคนมันก็เจอปลานี้ อือถ้าเจอในเลนะ เอฟ ซี เออ ปลาปลาใบโพไหมทุกคน รู้จักไหมนี่ปลาใบโพไหม น่าจะเป็นปลาใบโพเห็นป่ะ ดี เอฟ ซี นี่ของจริงเอ้ย เฮ้ยทุกคนใครรู้บ้างนี่ตัวอะไรนี่ ทำไมมันอยู่แบบนี้ เฮ้ย นี่มันคือตัวอะไรทุกคน เอ้า ทำไมมันวิ่งแบบนี้ วิ่งยืนนะมันคล้ายๆกุ้งแต่ไม่ใช่กุ้งนะแต่มันคล้ายๆปลาเข็มแต่ก็ไม่ใช่ปลาเข็ม แต่ดูที่มันอยู่ทุกคนดู นี่ทุกคนสาหร่ายสวยมากแต่ดูลักษณะในการอยู่ของมันนะนี่ อืม กับหัวกับหางนะทุกคน แปลกลาวนะ เออร้อยจริงทุกคนเหรอ มามาดูกันต่อ ตรงนี้ก็เหมือนอุ้ยทุกคน นี่ปลากระดูก ปลากระดูก เต็มเลยปลากระดูก อืออยู่กันจุกกันที่เดียวเลยนะ โอ้โหทุกคนเฮ้ยทุกคนคุณ ลอยอยู่ไม่ใช่ ไปต่อทุกคนไปต่อ ไปต่อเราก็จะอุ้ยอุ้ย อุ้ยตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเจอปู ซึ่งปูอย่างเดียว อ่านี่ทุกคนของจริง นี่ของจริง ปลากัดนกแก้วทุกคนปลากัดนกแก้ว ปลากัดนกแก้วของเอียดหลอนหนัก ปลากัดนกแก้วเนี่ยเอียด ตัวนั้นไอ้ฟิวนี่ นี่ปลากัดนกแก้วที่เอียดเคยจับ ไม่ได้นะนี้จับไม่ได้นะคนอันนี้มันเป็นปลาสงวนนะ เอียดจะพาไปถ่ายข้างในด้วยไอ้ฟิวนี่ โอ้โห ลูกมันเยอะมากนะทุกคน ลูกปลากัดนกแก้วนะ บังเอียดบอกเลยว่าบังเอียดมาในนี้คือถ่ายไม่หมด มันเยอะมากแล้วเราก็ได้ดูปะการังเหมือนกับเราได้เดินเข้าไป ใต้ท้องทะเลเลยนะทุกคนจริงๆเลยนะเขาทำไว้สวยมากทุกคนดู นี่คน เหมือนกับเราว่าอยู่ใต้ท้องทะเลเลยนะแบบไม่ต้องดำน้ำนะทุกคนดู เห็นไหม มันอยู่แบบธรรมชาติมากทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามีตรงไหนต่อ ตู้นี้ก็สวยนะทุกคนตู้นี้ ตู้นี้ก็สวยทุกคนดูดู นี่ทุกคน ปลากัดนีโม่ซึ่งมันสวยมากทุกคน อืม มันไม่โฟกัส โฟกัสแล้วสวยจริงๆโอ้โหตัวนี้ สวยกิ๊กเลยทุกคนดูเหมือนในการ์ตูนเลยอะทุกคน ตัวนี้คือสวยจริงอะ ยังรอทุกคน ปลากัดนีโม่อะที่มึงเคยเจอสวยมากทุกคน สวยจริง แม่ดูแล้วโอ้ยทุกคนมึงอย่าเจอ เจอกับปลากัดฉลามไงพี่เออ ตายเถอะมาดูสิ มาดูสิอือ เอฟ ซี นี่มันปลากัดฉลามชัดๆทุกคนดู หลายตัวหน่อย เอฟ ซี มันจะอยู่มันเป็นฝูงนะทุกคน นี่ สุดยอดไปเลย โอ้โหฉลามของจริงนะทุกคน สวยนะทุกคน ไปไปดูตรงนี้ทุกคนปลามงยักษ์ ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับปลากัดเลยนะตรงนี้ โอ้โหโคตรใหญ่ทุกคนตรงนี้ โอ้โหปลามองไซส์ยี่สิบกิโลทุกคน ดูดูใหญ่มากใหญ่แบบเทอะทะทุกคน โอ้โหใหญ่มากใหญ่จริง ใหญ่แบบบิ๊กเลยทุกคนดู ใหญ่มากอือเดี๋ยวเมย์จะพาไปดูนะทางนี้จะเป็นใต้อุโมงค์ยักษ์เลยทุกคนอ่านี่เห็นไหมมันเห็นบอกทุกคนแล้วนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหม นี่มันเห็นไม่ได้หรอเห็นไหมมีจริงเห็นไหม นี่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  นี่นี่ เจอแล้วนี่ นี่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  เห็นไหมทุกคนนี่มีจริงเห็นไหมนี่ สามตัวเลยนะ เดี๋ยวหาว่ามันเห็นหลอนลาวนี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ข้อมูลไม่มีผิดพลาดผิดเห็นไหม เอฟ ซี มันเห็นตัวตึง มันเห็นบอกแล้วมาที่นี่เจอแน่นอน เจอจริงเห็นไหม เจอจริงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเจอตัวจริงๆไหมนะ นี่ทุกคน แต่ยังไม่เจอเลยนะแต่ว่านะ เจอแต่แบบนี้นะ โอ้โหตรงนี้ยังเยอะทุกคนดูเดี๋ยวมีใจดูนะแป๊บนึง นี่คนโอ้โห ปลากัดยักษ์ทุกคน โอ้โหปลามงนี่ทุกคนโอ้โหตัวเติบ โอ้โหเจอปลากระเบนด้วย เยอะหน่อย เอฟ ซี เออ น่ารัก โอ้โหนู่นเจอเลยทุกคนหยบอยู่ตัวหนึ่งนู้นข้างล่างนู้น มันอาจจะไม่ชัดนะทุกคน แต่ว่าบอกเลยว่าโอ้โห เอฟ ซี นี่บราเคลเลยทุกคน นี่คนนี้ นู่นู่นู่ โอ้โห บอกเลยว่าของจริงอะน้องๆพอหน้ามันเห็นแน่นะ ทุกคนเออบอกเลยมาที่นี่แล้วแบบ เที่ยวไม่หมดนะทุกคนมันเยอะมากดูไม่ทันเลยนะ ฉะนั้นวันนี้มันเห็น พักไว้แค่นี้ก่อนนะบอกโอ้โหทุกคนดู ตัวเตือปี้โอเคแล้วไม่ได้เห็นบอกว่ามาเจอปลากัดเจอจริงเห็นไหมมันเห็นไม่ได้หลอนนะ บอกเลยนะทุกคนเลยนุ ฉะนั้นคลิปนี้มันเห็นก็ไม่มีอะไรมากนะฝากกดไลค์กดแชร์ไว้แค่เท่านี้เพราะถ้าเห็นพาไปเลยเลยนี่คือเยอะมาก ฉะนั้นมันเห็นขอตัวลาไปก่อนดีกว่า โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยมันเห็นแล้วไปคอนพังเปลี่ย ทุกคนเออ นี่ ตัวเติบตัวนี้ก็น่าจะประมาณนัก เอาตามเห็นว่า สามสี่สิบอ่ะตัวนี้ ปลากัดยักษ์ตัวนี้สามสี่สิบทุกคนเนี่ย สามสี่สิบกิโลเอาละ ไม่ไม่ก็หกสิบแต่ตัวคนใหญ่มากตัวนี้ทุกคนดู อือหือ ไปไปดูต่อมีเลยยังว่า ใหญ่จริงด้วยตัวนี้ทุกคนต้องว่าใหญ่นะ ของตัวนี้ใหญ่กว่าเลยซิว อืม ตัวนี้ไม่ไหม้แล้วนี่ หนักกว่าบังเงียดเลยตัวนี้น่าจะเป็นร้อยทุกคนตัวนี้ โอ้โหตัวข้างล่างนู้นถูกกว่าเลยซิว โอ้ยตายเถอะชุดนี้ ชุดเป้งไปทุกคน นี่น่าจะเป็นปลากัดรุ่นปู่ทวดเลยนะถึกหนัด เอฟ ซี ดู ใหญ่หนัดใหญ่จริง สุดยอดเลย เอฟ ซี มหัศจรรย์เพ่งเพ่งมากๆเลยทุกคน เมย์บอกแล้วว่าเจอจริงปลากัดนะ มาแหล่งนี้นะ โอเคทุกคน เนี่ยเจอกับปลากัดป้อง นี่ทุกคนปลากัดป้อง โหดเกินก็บอกแล้วว่าอย่าทิ้งนี่ทุกคน อย่าทิ้งลงทะเลนะมันไม่ดีนะไหมนี่ นี่เห็นไหมอวนก็เหมือนกันเลยไหม มันทำให้สัตว์ติดนะไม่ดีนะ ก็ไม่ให้ทิ้งนะทุกคน โอเค